ไม่มีระดับความยากนะครับ
โอ้โห
เลือด <laughs> เลือดเหลือเจ็ด
ร้อยห้าแปด
เลือดเหลือเหลือเจ็ดสิบลดไปเท่าไหร่อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอริสาเลือดเหลือร้อยห้าแปด
ลดไปครึ่งหนึ่งมั้ง
ไม่ไม่ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่ง
ไม่ไม่ไม่ครึ่งโอริสาเหลือร้อยห้าแปดไม่ครึ่งแล้ว
ฮะ
เออเอาตัวคำนวณง่ายๆก่อนเลือกสองร้อยเหลือเท่าไหร่คะ
ผมเลือดสองร้อยเหลือเจ็ดสิบฮะ
อ่าฮะ
เอาสิบเอาจริงๆ
โอ้โห เลือดแค่นี้เอาอะไรไปรอด
เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบส่วนสองร้อยคูณหนึ่งร้อยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เก่งมากเลยนะ
Your power is mine.
เยอะเยอะเดิมนะ
โอ้แค่นี้ก็โดนเหลือห้าห้าแล้วอ่ะ
ประมาณลดไปประมาณลดไปประมาณสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เหลือห้าห้าแล้วอ่ะ
ไม่น่าจะเยอะกว่านั้นมันลดเกินครึ่ง
<laughs> โอ้โหนี่โคตรโคตร
นี่ นี่โอริสาหรือเทเซอร์วะ
เอฟ พีเอส อ่ะ โคตร เอฟ พีเอส
ร้อยห้าสิบแปด
อ่ะ
โอเคนะฮะตอนนี้คือปัญหาของเรานะครับคือ damage เพิ่มขึ้นก็จริงแต่เลือดเราก็ตามนั้นแหละครับผม
โคตร เอฟ พี เอส อ่ะบอกเลย
Your strength fades.
สปอนคิวมัน
ระวังหลังด้วยครับ
เดี๋ยวดูให้ดูขวาให้
เลือดเลือดเลือดแบบ default เอฟ
เกม เกมอะไรอะคะ
พี เอส โอวัดจ้า
<laughs>
ไม่ได้ดีไม่ได้เก็บอื่นแต่อย่างใดนะจ๊ะอีเวนต์ใหม่
ชื่อเพจ
เป็นอีเวนต์ใหม่ที่ไม่ใหม่อะฮะ เขาแค่เพิ่มความท้าทายขึ้นมานิดนึง
เมายกแมว
ขวามา โอ้โหยิงไปแรงบาชั่นแม่ง
ไม่รู้อยากอยากไม่อยากจะได้ตี Bastion มันจะเท่าไหร่วะ
Strength flows from
เออ
โอ้นัดเดียวก็ไปแล้ว
ไม่ไปถึง Bastion ที่มันยิงฝั่งตรงข้ามฝั่ง
This is my will.
ฝั่งฝั่ง ตรงข้ามอีก
You seem in need of aid.
ประตูยิง แรงเข้าเดิมนะแค่เดินเราน้อย
เออใช่ยิงแล้วเท่าไหร่แต่เรื่องเราเนาะ
แม็กคียิงหัวไปแล้ว ปกติมันต้องยิงประมาณสองสองสองที
ขวามา
มั้ง มาแล้วเหรอแก
อะไรมาเตี้ยนที่ไหนได้
เนี่ยอยากเล่นโอเวอร์สองแล้วว่า
รอไปฮะ
โอ้แย่มาก เยอะดิเคเตอร์ได้
โอ้
โอ้โห ยิงเป็นขนมเลยอะ
ตรงนี้ที่เปิดนะระวังด้วย มาบนคนนั่งในฝานั่น
เดี๋ยว
เข้าใจแล้วความยากคือไม่ต้องฮิว
เดี๋ยวดูหน้า ดูหน้าให้
ความยากจะแตกต่างกันออกไป โอ้แล้วถ้าแล้วถ้าเป็นด่าน Retribution นี่คือแบบ
เละอะ
ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอ่ะ
เฮ้ยหน้าหมดเลือดน้อยยิงแรงลงไปใส่ multiplayer นะ
<laughs>
แต่ไม่เก็บไม่เพีย
มาแล้วเหรอผมนี่ไปเปิดคอมเลยมาแล้วครับผม
เออน่าจะเป็น
มาแล้วครับ
น่าจะมาในแบบอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ arcade
เหมือน experimental รอบก่อนแล้วที่เป็น
โอวันมาแล้วครับผมอีเวนต์ใหม่มาแล้วมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยครับผมอยู่ดีจะมาก็มาฮะ
โอ้โหยิงอย่างแรง
ตอนแรกผมอ่ะจะไปนอนแล้วเลยคนแต่แบบ พออีเวนต์มาปุ๊บผมนี่แบบ
เลือดเหลือยี่สิบห้า <laughs> เลือดเหลือยี่สิบห้า
เออเทเซอร์เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เอาแล้วครับ เอออยากรู้เหมือนกัน
นั่นแหละดิ เลือดเหลือยี่สิบมั้ง
อุ้ยชิบหาย
นั่นไงไปแล้ว
I'm seriously injured.
โอ้ยเลือดเหลือยี่สิบห้าเลือดเหลือสิบเลือดเหลือสิบเลือดเหลือสิบ
โอ้ยเฮีย
ยากไปเป้า
ผม มันไม่ได้อยู่แรงขึ้นนะอยู่เท่าเดิมครับผม
โอ้โหแม็กคีต้องอาศัยอาศัยความแบบ
นี่ดูดเร็วๆแล้วคิวรัวๆเลย
พวกเธอมาทำอะไร
Hack commencing. Detecting significant null sector troops headed in your direction.
ไอ้นั่นมันติดบั๊กอีกแล้วเดินเดิน
ลดลดสามเปอร์เซ็นต์เวลาไว้ด้วยผมว่าไม่รอดนะฮะยังดีไม่มีลาวาโอ้ถ้ามีลาวาผม้ว่าผมว่าชิบหายนะฮะ
โอ ย เออมันเอาสองอย่างมาบวกกันนี่ละ
ถ้าสองอย่างปกติผมว่าชิบหายอ่ะคือยากมากเลยนะ
ไม่น่ารอด
ต่อให้เพิ่มได้แบบจริงๆเถอะแต่มันยากมากเลยนะ
ต้องโดดเป็นลิงเลย
ดี
สไลด์ไปแล้วหนึ่ง ตัวสไลด์
ตัวสไลด์
อยู่ดีเป็นสเก็ตบอร์ดเฉยเลยตัว
สไลด์ที่เป็นน้ำยาล้างจานหรือเปล่าฮะ
อ๋อจ้าจ้า
<laughs>
Dropship is inbound to the clock tower.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Dropship incoming.
This will restore you.
โอ้เลือดสามขีด
น่ารักเหลือเกินลดไปรู้สึกเลือดทุกคนจะลดไป
<laughs>
Payload online.
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดตัว เราทั้งหมดนะฮะ
Initiating startup sequence.
อ๋อเมื่อกี้มันเจ็ดสิบ
ไม่ผมลด
Need a few minutes to get charged up.
ผมลดเกินครึ่ง นะ
โอ้ถ้างั้นถ้าเล่นโหมดนี้ก็ต้องเล่นแทงอะดิ ก็วะ
ไม่ใช่ฮะ แต่ได้ไปแล้วเพิ่มขึ้น
ไม่ถ้า ถ้าถ้าถ้า
เออสามแท้งอะผมว่าได้สามแท้ง
สามแทงกับซับหนึ่ง ซับอะ
Splicers inbound. Keep them off the payload. Their lasers will cut right through it.
เพราะว่าถ้ามาเล่นดำ อืมก็
โอ้ แทงหนึ่งแทงหนึ่งสับสามอย่างเงี้ยเหรอ skin เหมือน skin แม่ลูก <laughs> แม่เอาลิสาลูกปาเตียน
I cast this forth.
แต่แม่เตียนเป็นสมองเหมือนเด็กน้อยตอนนี้
No.
มันเปิดโลกใหม่อ่ะ
Payload is coming online. Just need a little longer for the payload to be ready.
This will heal you.
ไอ้ซ่าอย่าเพิ่งเล่นมา
<laughs> เพื่อไปใส่น้ำ
โอ้โหนี่มันหุ่นยนต์หรือเนย
Repairing the damage.
<laughs> ลากผ่านปุ๊บตายเลย
เหมือนเผาเนย
เออ
เล่นอะ
ดีนะที่เลื่อนที่ damage มันเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาหน่อยอ่ะถ้าเลื่อนน้อยธรรมดานี่คือผมว่าชิบหายอ่ะ
Tell me how this feels. Get into position.
เลื่อนน้อยที่ไม่เพิ่ม damage คือชิบหายเลยนะฮะ โอ้โห
Restoring you.
แหมแล้วก็ขยันหลบกันจริงๆเลย
Mine.
ฉลาดกันจริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมว่ามันจะยากตรง point สุดท้ายอะ
ก็ค่อยทีละตัวอย่างนั้นอ่ะต่อให้ damage มันเยอะจริงๆนะฮะ เออผมลืมอัดปาติเสร็จเลยเขาไปอัดอีกทีนึง มาเตีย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 
โอ้ยเป็นผงอ่ะ เดี๋ยวมันลงมายังไม่เกิดเลย เออ
This is my will.
มันก็ลดเลือดโล่อะ
ลดเรื่องโลกเลยเหรอ ปกติเท่าไหร่อ่ะตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ กลางทีได้สองร้อยสิบอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมาเตียมาเตียมาเตีย
นี่ไรฮาร์ดจะเหลืออะไรวะเนี่ย
ผมว่าอลิสายังน้อยนะแต่ฮะน่าจะโดน
This will restore you.
ๆเล่น McCree ก็โอเคนะได้เล็งหัวด้วย
อืม
<coughs> สนุก
ไอเราก็ว่าทำไมโล่มันแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหาย
Payload is still charging. Keep it safe.
Erdori. Touch from afar.
มี loot box ครับผมมี loot box ครับผมอาจจะไม่เห็นเตือนนะแต่ loot box มาให้มาหนึ่งอันอยู่แล้วครับผม อุ้ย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 
This will heal you.
ฮิวเร็วฮิวเร็วก็จริงนะแต่แบบ ไม่ได้ฮิวแรงขึ้นนะมันฮิวฮิวเท่าเดิมฮะแต่แบบ ด้วยความที่ว่าเลือดมันก็เลยดูเหมือนฮิวเร็วอะ
Tell me how this feels.
มี loot box ครับผมให้มาหนึ่งกล่องทุกครั้งเวลาอีเวนต์ใหม่เข้ามาอุ้ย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 เหลือสิบเหลือสิบเหลือสิบฮัลโหล
โอ้ my god
I require assistance.
Hurt pretty bad. Payload charging up.
โอ้ยโลแตกไปใส่น้ำเลยฮัลโหล
Get into position.
Payload fully operational. Escorted over to the power station.
เมื่อกี้โลแตกไปใส่น้ำเลยฮะ
กลางไม่ทันจริง
Orisa เหรอเราว่าจะใช้ ไฮนูน ได้ไหมวะ
ได้ได้ท่านนาราบุ
น่าจะต้องใช้ไฮนูนนะ
ไฮนูมันจะล็อกเร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้นฮะ
เพราะมันเพิ่ม damage อ่ะ
หลังหลัง
เตรียมตัว
โอ้โหสองทีโล่แตก สองทีโล่แตก
โอ้ยด้านหลังมาด้านหลังมา
I will rebuild.
แล้วถ้ามึงยืนอยู่อย่างนั้นแล้วกูต้องยิงยังไงมึงอ่ะฮัลโหล
<laughs>
หลัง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 
อยู่อย่างนั้นแล้วจะจะยิงเธอยังไง
Your power is mine.
ไปกันล่ะ
หมายถึง skin ใหม่อะไรอย่างงี้มีครับมีครับมี skin ใหม่ครับมี skin ใหม่ครับ skin เท่มากด้วยนะผมบอกเลยปีนี้เท่มาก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 จริงๆไปดูกันได้นะครับผม
Oh, tell me how this feels.
ผมไม่กล้าปล่อยบอลม่วงเลยเลือดน้อย <laughs> ในในในบันไดครับ
My will made real. You grow weak.
เอาละปัญ ปัญหาคือต่อไป
Ready to attack once the door's down.
เอาแบตตี้ให้ได้ก่อนเราจะเก็บแบตตี้ให้ได้ก่อนฮะ
กระเด็นไกลยังวะ
ได้ฮะ โอ้โห
โอ้โอ้
ไม่มันมีบัตชันอีกตัว
ขอฮิวหน่อย
This will restore you.
โอ้ย
อ้า โอ้โหโคตรแรง บัตชันไกลๆซ้าย
อยู่ไหนวะ
ตายแล้ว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 
อยู่ไหนวะ โอ้โหไฮนูนไม่ได้
เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้
ง่ายอยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่ easy easy
อ่าการชิเมนอันลอฮา glass cannon นะฮะ ที่ผมอยากไม่อยากนึกเลยถ้าเกิดเพิ่มระดับเพิ่มเขาเป็นระดับเป็น very hard หรือความ hard ธรรมดานี่จะขนาดไหนวะเนี่ย คือแค่นี้ก็เหนื่อยนะ <laughs> ผมว่าเหนื่อยนะ เพราะว่ามันเลือดมันน้อยนะฮะทำให้แบบลำบากถ้าเกิดเราไปเล่นแบบกรณีที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่แบตเตียนนะผมว่าจะเล่นยากนิดนึง
เอาบาเตียนมามันเปิดปูอะ
เออจริง